พ่อชื่อพ่อเดือนพ่อเดือนมโนวันอายุเจ็ดสิบห้าปี เป็นโรคเบาหวานความดันสูง เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินยาเบาหวานฉีด ฉีดวันละ แปดยูนิต ตอนเช้า ตอนเย็นสี่สี่ยูนิตเป็นโรคไต โรคนิ่วในไตน่ะนะเออโรคนิ่ว โรคไตก็เป็นหลายปีแล้ว เออห้าปีจ้าหมอก็ไปสลายนิ่วในไตให้ โรคอัมพฤกษ์ ปวดท้องอืมได้ผ่า ผ่าไส้เล็กเออ ตั้งหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้น ตาก็ผ้ามัว ทั้งสองข้างหูก็ตึงแกปวดท้องเนาะ ปวดท้องก็กดท้องที่ใส่ไส้ก็แตก จ้า เขาก็ผ่าตัดให้ต่อมาก็เป็นอัมพฤกษ์ปีสี่เก้า เดินไม่ได้ตายซีกหนึ่งเลยข้างข้างชายนั่นนะเป็นไม่รู้สึกตัวเลยหนูเออ ต่อมาก็ไปเข้าโรงพยาบาลวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็วันที่สิบหมอสั่งออกไม่เหลือแล้วไปบ้าน ไปตายที่บ้านนะ ว่าจะได้เอาไปเผา
คุณตาตอนนี้จากเดิมก็คืออ่าก็เป็นอัมพาตก็เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม้กระทั่งกินข้าวยกช้อนก็ไม่ได้ ค่ะ ก็คอยดูแล อาบน้ำให้ ก็ช่วยเหลือดูแลทุกอย่างอ่าตอนนั้นก็เป็นอัมพาตนะเนาะหมอก็ ล่าสุดก็ไปหาคือคุณหมอก็ให้กลับบ้านมาก็คือไม่มีทางที่จะรักษาแล้วค่ะพูดง่ายก็คือกลับมาตายบ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เศร้าอะเนาะพูดถึงจะสูญเสียคนรักไปอย่างเงี้ย ก็หาวัดหาอะไรเรียบร้อยกำลังดำเนินการ เรื่องวัดติดต่อเรื่องวัดค่ะ ก็มีอ่านาอิสระ ก็รู้จักกันนับถือกันแล้วก็คุณก้าวแต่คุณก้าวมาด้วยก็เอายาอ่ามะโฮอ่ะเอามะโฮตอนแรกก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรก็มาให้ตาทาน ตาทานแล้วคืนนั้นก็ได้เข้าห้องฉุกเฉินเพราะตาบอกว่าแน่น แน่นหน้าอกแล้วก็ร้อนตามตัวกระวนกระวายนะคะ
แม่แม่ลุกขึ้นยายยาย ตาไม่เหลือแล้ว เป็นอะไรล่ะแน่นหน้าอก อออกร้อนท้อง ลูกอยู่ไหนเรียกลูกลงมาลูกก็พาพ่อไปโรงพยาบาล พ่อไม่เหลือแล้วดูแม่นะ ส่งโรงพยาบาล หมอก็ มาเจาะเลือดไปตรวจ ถ่ายไหมถ่ายมาไม่ถ่ายกี่วันแล้วหมอบอกหมอถามเนาะ สี่ห้าวันหรือสามวันก็ว่าไปละ หมอเลยเอายามาให้สวนออก อึก็ออกเยอะ
ก่อนเข้าโรงพยาบาลก็อุ้ยเอาอะไรมาให้กันกินเนาะก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะหลังจาก ตาก็ไปถ่ายที่โรงพยาบาลเนาะถ่ายออกมาเยอะอะค่ะตื่นเช้าขึ้นก็รู้สึกว่าเออสดชื่นขึ้นก็รู้สึกว่าเออเห็นผลไว
อาการดีขึ้นหมอก็สั่งให้ออก ตีสี่ ท่านเลยบอกว่าโอ๊ย ไม่ตายละคราวเนี่ยดีแล้วมีอีกไหมมะโฮ เอามาให้กินเยอะๆก็ให้พ่อกินทีแรกกินหนึ่งซองต่อมากินครึ่งซอง ตอนเย็นตอนเช้ากินครึ่งซอง ลูกสาวเลยบอกว่าพ่อกินสามเวลาเลยนะ พ่อกินสามเวลา เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสามสามซองวันละ ไม่เชื่อก็ ลองดู เออกินแล้วก็เห็นสรรพคุณดี เรื่อยๆมาก็กินต่อเลย อืม ดีขึ้นดีขึ้นดีจริงๆมะโฮอ่ะ มันดีเร็วๆนะหนูมันไม่ช้านะยามะโฮนี่เนาะ ดีเร็ว เบาหวานตัวแต่ก่อนก็สี่ร้อยกว่าสามร้อยกว่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ปกติ ร้อยยี่สิบ ความดันก็ร้อยยี่สิบขับถ่ายนี่ก็ เป็นบางวัน วันนี้ถ่ายพรุ่งนี้ไม่ถ่าย สลับกัน บางครั้งก็ถ่ายเรื่อยๆวันละวันละ เดี๋ยวนี้ท่านไม่ได้ลุกขึ้นไปไหนก็ถ่ายยากหน่อย อารมณ์ดีขึ้น จำคนได้แต่ก่อนจำไม่ได้
เดี๋ยวนี้นี่ก็กินข้าวเอง กินข้าวเองก็ช่วยอาบน้ำเองแล้วก็ กำลังหัดเดินเดี๋ยวนี้ตาก็หยอกหลานคุยพูดคุยได้สนุกสนานก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
แนะนำให้คนกินเยอะๆอืม ใครที่เป็นมะเร็งใครที่เป็นเหมือนตาเดือนนี่ก็ให้ ซื้อมะโฮกิน ก็หายหายทุกคนเนอะคุ้มค่าจ้า ของดี
ก็ บางคนเนาะก็อยากเขายังไม่รู้ว่ารักษาทางไหนก็คืออยากให้ รู้จักกับว่ามะโฮเนี่ยก็คือทางเลือกสุดท้ายแล้วล่ะที่คุณต้องลองทานเพราะว่าครอบครัวเราก็ ทานมาก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นไว เดี๋ยวนี้ทุกคนในบ้านก็ทาน ค่ะมันคุ้มค่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นครอบครัวมะโฮ <laughs> แต่ตาเรียกมะโมมะโม <laughs> เรียกมะโฮ เรียกมะโม